จัดไป จัดไปชอบมากของคำนี้
พี่นะไปเลยค่ะค่าข้าวต้มมัด
จัดไป
ไปเลยหมดนั่นแหละ
สี่คนขวดหนึ่งพอดีโน่สี่คนสี่ลังเลยนี่
แม่พาฝัน 300เขียนลงไปด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากครับ ข้าวต้มมัด
เลขสวยเลขสวย
เพลงอะไรครับ กะลาทาสีร้องให้จบ
แวะบวกให้หน่อยว่ามันได้เท่าไหร่แล้ว
กะลาทาจัดไป กะลาทาสี
เอ๋เล่นเนี้ยเอ๋มีซองเยอะว่ะ
ทองสวย รวยเลิศล้ำหน้าที่ประจำเพียงแค่ตักน้ำล้างบาทา ทานทองคำคนใช
ขอบคุณดาว10 ดวงนะคะขอบคุณดาว10ดวง้นะคะ
ตักน้ำล้างหน้า
จดแล้วค่ะแม่พาฝันจดแล้วค่ะ
เทียบคุณค่า ต่างชั้นกันเหลือล้ำ จัดไปนะครับ ขอบคุณค่าข้าวต้มมัดด้วย 18,888 บาทถ้วน8 บาทติดไว้ก่อนไม่เป็นไรครับแค่ 8,000 ฮะจัดไปแค่ 18,880 ก็โอเคแล้วครับ จัดไปเลย
8 บาทติดไว้ก่อนนะคะไม่มีเหรียญค่ะเอาเหรียญใส่กระปุกหมดแล้ว
จัดทั้งคืนเลยนี่ตรงนี้ เอาสิแม่เต้นเลยแม่เพลงยังไม่มาอย่าเพิ่งเต้นสิ
ยอดข้าวต้มมัดนะคะหนูได้
เอาฝั่งนี้ด้วย
15,000นะคะ
โอ้ยแรงดีเหลือเกินเราอะแรงดี เสียงดังแล้วถูกใจใช่ไหม
15,080
จัดไปเพลงช้าแล้วหนึ่งเพลงสุดท้ายแล้วครับกับแด่ลมใต้ปีกครับ
เพลงสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวขอดนตรีขึ้นหน่อยเพลงนี้ดนตรีเบา เมื่อยังตัวเล็ก
8 บาทลดให้เห็นไหมลูกใจด
ฉันเริ่มที่จะหัดบิน
ี
เล็บคงมีเพียงแค่ปีกน้อยๆฟื้นสู้ลม
ขอบคุณแม่มันธนานะคะ
หลายครั้งที่บิน
ให้ย้อนหลังด้วย
ขึ้นไป หล่นลงมาหัวใจมองไม่ ฉันยังรู้ว่าเธอเฝ้าดู อาจบินไม่สูง
ติดเปล่าแฟดอะ
บินไกลมากมายเท่าไร หัวใจบางก้าวอาจเคยหวั่นไหว แต่ก็มีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวันฉันจึง มุ่งมั่นจะโบยบิน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลายเป็นดังคู่ ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันได้พร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง ขอบคุณทะเลดาวด้วยนะมีทะเลดาวด้วย ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉันส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน มองกลับไปในวันวานผ่านมาเรื่องราวมากมายความสุขความทุกข์กลาย เป็นดังครู ไม่ว่าจะบินไปไหน หัวใจก็ยังรับรู้ เธอนั้นเป็นแรงลมและเป็นแรงใจ และมาวันนี้ฉันได้พร้อมที่จะบิน เพราะเธอยังคงเชื่อใจในฉัน ด้วยแรงลม ด้วยรักที่มาจากใจ จะอยากเห็นฉันก็จะไป สูงเท่าไรก็จะบินให้ถึง สูงเท่าไรฉันจะบิน ให้ ถึง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทะเลดาวด้วยครับ จัดไปนะครับขอบคุณมากครับนะฮะวันนี้เพลงสุดท้ายจบลงนะครับกับเพลงแด่ลมใต้ปีกนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับเจ้าอาวาสนะคณะกรรมการวัดนะครับแล้วก็พระครูเกษตรธรรมพุทธ
แม่มีอะไรเอาไปลดบ้างอ่ะ
ธรรมวิสุทธ์นะครับแล้วก็
ต้องไปกองไว้นะรอเขาเปิดประตูให้
ขอบคุณนะครับพระครูเกษตรธรรมวิสุทธ์นะครับ
เพราะว่าเขาล็อกประตู
แล้วก็เจ้าอาวาสนะฮะวัดเจดีย์หลังด้วย นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเดี๋ยวมีน้องๆเขาโชว์ต่อป่ะ น้องๆเขาโชว์ต่อนะฮะใครยังไม่ได้กลับดูน้องก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็วันนี้ไรอัลกับเด็กแววแล้วจะขอเซลฟี่สักรูปหนึ่งนะโอเค
ข้าวอะไร ขอบคุณทุกคนมากๆนะ
รูปสองรูปสามรูปก็ได้
ของหนู หม้อแกงกับอันนี้คนละชุดนั่นนะหม้อแกงก็คนละชุดนั่นน่ะ วางไว้เนี่ย ไปเลยของคุณน่ะ
เอามา เซลฟี่กันสักหน่อย
เดี๋ยวจะแยกเดี๋ยวจะเข้าไปขอถ่ายรูปนะคะเก็บมาลัยเร็วๆนะคะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า จัดไปอะไรอะแม่ ขยันจัดไปเหลือเกินเรา พี่จ๋าขอไฟเคลียร์ได้ไหมไฟเคลียร์ มีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีสิยืนไฟอยู่ต้องมีไฟอยู่
ของคุณหมอ
ไฟข้างหลังเวทีอ่ะ ขอสีขาวสาดมาหน่อย นั่น ข้างหลังนี่พี่
ตีน้อยตีน้อยตีน้อย
บนขื่อเนี่ย โอเคนะครับมา1 2 3โอ้โหเบามากเบาแบบไม่ได้ยินเลย1 2 3ดังอีก1 2 3เอาใหม่ลืมยิ้มโมแต่เชียร์อยู่1
ลืมยิ้ม
2 3จัดไป
จัดไป
โอเคเดี๋ยวรอดูน้องๆเขาโชว์กันต่อนะครับวันนี้ได้กับผลิตนะครับหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะจินเจียยุอีซินหนีหัวชาย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะเรามีข้าว3 กล่องด้วยนะน่ะ ข้าว3 กล่องด้วยนะน่ะ ขอบคุณนะคะ